ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนสัตว์ซาฟารี อะไรกันโต ของเราเอาได้บัสตัวนี้เลย เขาก็จะขับรถไป ล่าตามนี้ ตอนนี้เขาก็กำลังอธิบายอยู่นะครับว่าอาหารแต่ละอย่างที่เราคีบเนี่ยเราต้องให้สัตว์ประเภทไหนนี้เขาก็กำลังจะขับรถไปแล้วครับ เพื่อนๆดูปากอูฐดิน้ำลายมันเยอะมากเลยนะเออคือฝนหิมะตกหนักมากตอนนี้ทุกคน คือแบบโอ้โห ดีจ้าตัวเองตอนนี้ผมอยู่ที่สวนสัตว์ซาฟารี เป็นสัตว์แอฟริกานะครับที่คิวชู แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูว่ามีอะไรบ้าง นี่เป็นจุดเข้าแต่ผมอยากจะบอกกันนะ ดูว่าตอนนี้หิมะตกแล้ว ผมเห็นละอองมันตกลงมา แต่ไม่รู้ว่ากล้องจับได้หรือเปล่า แต่มันยังไม่เยอะพอ ที่ผมอยากจะมาทำคลิปที่นี้เพราะสวนสัตว์ที่เนี่ยมันขึ้นชื่อว่าญี่ปุ่นมันมีอะไรที่มันว้าวอยู่แล้ว และก็หนึ่งในนั้นก็คือเห็นเห็นรถบัสที่มันหน้าตาเป็นสัตว์ปะเป็นเสือบ้างเป็นช้างเป็นอะไรบ้าง แล้วก็มันยังมีคล้ายเป็นลูกกรงอ่ะคล้ายๆกรงคุกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆกรงนั้นสำหรับใกล้ชิดกับสัตว์เลย เราสามารถป้อนอาหารสัตว์อะไรตรงนั้นได้เลย จริงๆอ่ะหิมะตกแล้วนะ ผมเห็นด้วยตา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ที่แขนเสื้อผมอ่ะ แต่มันตกยังไม่เยอะเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปกัน ไปซื้อตั๋ว ทางเข้าเนี่ยมันเป็นทางเข้าสำหรับคนที่มาด้วยแท็กซี่หรือบัสเท่านั้น ซึ่งผมมากับบัส โอเค push こんにちは บัส โอเค ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราซื้อบัตรครับ โอเค thousand one cash and I wanna go with the bus. Okay, what time? Okay, I'm gonna wait here. Okay. เขาบอกถ้าเราไป คนเดียว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเยนถ้าไปกับรถบัส มันจะเพิ่มค่าบัตรค่ารถบัสด้วย ก็เป็น สามพันเจ็ดร้อย เกือบพันบาท อะไรกาโต อะไรกาโต ถ้าเราจะเดินไปก็ได้ แต่ผมคิดว่าถ้าการเดินไปสำหรับส่วนตัวแล้วมันมันยังไม่ว้าวอ่ะแต่มันจะประหยัดได้เยอะนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรถบัสนี่แหละครับ ของเราเอาได้บัสตัวนี้เลย น่าจะเป็นเสือนะอันนี้คือเสืออันนี้คือแรดคลิปนี้ของเราจะเป็นทัวร์เกี่ยวกับรถบัสเลย อยากจะให้เพื่อนๆได้เปิดประสบการณ์ที่มันแปลกใหม่ โอเค แล้วก็ไอสิ่งที่ผมได้รับก็คือตั๋วเข้าแล้วก็ไอนี่อันหนึ่งผมก็เลยอยากจะเปิดให้เพื่อนดู คือเขาแปะตารางเวลาว่าบัสจะกลับในตัวเมืองเบปปูเนี่ยกี่โมงอะไร คือโอ้ดีกว่าเนาะ แล้วก็พอเปิดออกมาเขาก็บอกเออมีสัตว์อะไรบ้างในนี้ เขาก็จะขับรถไป ล่าตามนี้แล้วก็กลับมาที่เดิม แล้วก็ไอ้หนึ่งพันหนึ่งร้อยเยนคือรถบัสนะ แต่ว่า สองพันหกร้อย เยนเนี่ยก็คือไอ้ตั๋วขาเข้าแอฟริกันซาฟารีแห่งนี้
で、バス乗る前に消毒をお願いしで、消毒終わったら私までチケットお願いします。
ผมไม่รู้เขาอธิบายอะไร อ๋อให้กดแอลกอฮอล์ก่อน
これ餌箱ですね、お預かりします。お返しします。
ありがとう
で、これ餌箱になっております。
ありがとうว้าวได้แล้วสำหรับให้อาหาร เดี๋ยวเราตั้งนี้แล้วกันนะ นี่เขาก็บอกว่า what feed ให้อะไรบ้าง เขาก็อธิบายว่าไอไอสองก้อนตรงเนี้ยคือให้กับหมี ส่วนสิงโตให้กินเนื้อตรงนี้ ส่วนไอกวางกินเมล็ดนี้ แครอทให้ช้างเหรอโปรดทำตามรูปภาพใช้กรรไกรจับเท่านั้นในการให้อาหารคืออย่าป้อนด้วยมือ ผมไม่รู้อยู่ไหน อ๋อ นี่ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ห้ามให้อาหารสัตว์อื่นเนี่ย แล้วก็อย่าใช้ไอ้ที่คีบเนี่ยไปเคาะไอ้กระจกหรือกรงเหล็ก แล้วก็เมื่อบัสเคลื่อนที่เนี่ยให้เก็บกรรไกรที่เดิม มันไม่เชิงกรรไกรมันเป็นที่หนีบที่คีบ อ๋อ ประมาณอย่างนี้ โอเค เก็บที่เดิม เขาก็กำลังอธิบายกฎข้อต้องห้ามนะครับ แต่ผมฟังไม่ออก <laughs> พูดอะไร แต่ก็พอดูรูปภาพได้อยู่
いらっしゃるとツアーが中止になる場合もありますので、
แต่ว่าผมคิดว่าเนี่ย แค่อ่านตรงนี้ก็พอโอเคระดับหนึ่งละ ที่ผมได้อ่านประวัติให้เพื่อนๆดูตะกี้
最後にこの
ตอนนี้เขาก็กำลังอธิบายอยู่นะครับว่าอาหารแต่ละอย่างที่เราคีบเนี่ยเราต้องให้สัตว์ประเภทไหนอะไรยังไง ตอนนี้เขาก็กำลังจะขับรถไปแล้วครับ โอเค ไปดูกัน เตรียมพร้อมผมตื่นเต้นมาก คือผมชอบสัตว์อยู่แล้วไง
これが野生の
มาถึงจุดแรกแล้วครับ จุดแรก
この野生の伊勢さんは品種改良したのがあの白い
มันเป็นแพะเหรอแพะตระกูลแพะครับ ชีฟคือตัวนี้ครับ โอเค
この緑の粒が後で鹿とラクダにあげますので、大体半分は角があるのがオスで、角がないのがメス。
โอ้ กินแล้วอ่าตัวอื่นมาก ตัวอื่นมาก โอ้ ตก
ガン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 大きな音を出してアピールしてくるのがいますので、ご注意ください。自分が一番目立とうと大きな音を出してアピール。
โอเค อ่ะกินดิ โอเค
で、大体半分揚げ終わりましたら、ハサミは餌箱の上でお願いします。ハサミを置いたらご飯がないって判断して帰ろうと
อ่ะตัวเล็ก เพื่อนๆดูดิ คือแต่ละคนเขาก็แบบตื่นเต้นมากๆอ่ะ ดูคนอื่นก็คือแบบตื่นเต้นกันหมดเลย ตอนนี้บัสกำลังจะเลื่อนครับ ผมก็ต้องเก็บที่เดิมแล้ว
それではバス動いていきます。
ยังป้อนยังไม่หมดเลยเนี่ย โอเค สงสาร
さあ、揺れますのでご注意ください。大きく揺れていきます。
คือเท่าที่ผมดูอ่ะ มันกลับว่าพอเวลามีรถบัสมาจอดอ่ะ กลุ่มแพะก็รีบมาล้อมเลยอ่ะ เพราะว่ามันรู้ว่ามันจะมีของกินไง
続きまして、今度
ที่ต่อไป จุดที่สองคือหมี
茶色いのがお姉ちゃんのジョブです。
ขอโทษด้วยครับ โอ้
クマさんがいないところでご飯出したら上からトビも狙ってくると思いますので、けど大人、
โอ้
その後ろの大人もご飯食べる気分じゃないみたいですね。
ผมไปทำตกสองตัวเลย โอ้โหผมอดให้หมี ตอนนี้คือสิงโต
はい、それでは
สิงโตต้องรีบต้องรีบให้คนอื่นเดี๋ยวคนอื่นแย่งไป
お肉全部お願いします。
โอ้โห หยิบไป ดู
もしなかなかライオンさんたちが気づいてくれないときは、ハサミを使ってカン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 音を出してみてください。ここに座るとライオンさんが
อ่ะ โอ้โห ใกล้ ดูดิ ดูนะ โอ้โห ชิ้นสุดท้าย อ่ะ ชิ้นสุดท้าย บนนี้ได้ ได้กินของผมเยอะมากเลยเนี่ย ไปแล้วไม่มีแล้วหมดแล้วครับ
ライオンさん、私たちのことはご飯くれるご飯。
อ๋อให้ด้านบนได้ เออ มันเปิดด้านบนได้ด้วยนี่
すぐまでよご注意ください。
เออพอปกกระจกบนมันจะสวยกว่าไง
ずっとね、見られる相手から喧嘩売られてると思われます。
คือตลอดทางเนี่ยครับ คนขับรถเนี่ย เขาก็เป็นไกด์ไปด้วย ก็คือให้ความรู้เรื่องสัตว์ แต่เสียดายที่ผมแทบ
さあ、まもなく鹿の餌場に到着します。バスが止まりましたら緑の粒をお願いいたします。
จะฟังไม่ออกเลย เอ่อตัวนี้น่าจะน่าจะเป็นประตูล่างน่าจะต้องใช้ประตูล่าง
それでは近くに来ましたら、この緑の粒をお願いいたします。
เริ่มฉลาดขึ้นแล้วให้ก็เหมาะสมกับสัตว์ ก็ยังคงเป็นอาหารประเภทนี้เหมือนเดิมนะครับ
気づいてくれたみたいで、こっちの方に寄ってきました。緑の粒は最後ラクダにあげますので、ラクダの分をちょっとだけ残しておいてください。
โอเค โอ้ปลาตัวนี้สวยมากดูเขาดิ สวยมาก
最前列に行く
สวยมากตัวสีขาวเนี่ย แต่ตรงนี้ป้อนป้อนไม่ได้ครับ
メスと比べるとオスの方が頭が大きいです。
เขาแค่แวะมาจอดน่าจะเป็นเขาเรียกว่ามูสไหมใช่ไหมลองดูคือเท่าที่ผมดูเนี่ยครับเพื่อนๆ
頭だけにタフがあります。重たい頭が白タイになります。
คือแบบมันเป็นเขาหนึ่งนะ แล้วก็มีสัตว์ประเภท
体重はバイソンより重たいです。
สัตว์แต่ละกลุ่มมันก็จะอยู่คนละฝั่งอะนะ
にトンあります。大きい体していますが、全力で走るとろくじゅっキロスピードで走る。
แต่ที่ผมไม่เข้าใจคือมันไม่ทะเลาะกันบ้างเหรอมันกับกวางก็อยู่ตรงนั้น นั่นคือแรดแต่เสียดายที่แบบ
本当はこの洞窟の中に入りたいんですけど、洞窟の洞窟の中にはちょっと定員オーバーだからちょっと外に出ちゃってる形。
ผมไม่สามารถเข้าไปใกล้ชิดได้ไงเพราะเราอยู่ได้แค่ในรถบัสนี้ไง เราจะบอกว่าเออมันไม่ทะเลาะกันเลยนะ อันนี้ก็เห็นหน้าชัดเจนเลย
女の子の方が結構フレンドリーに寄ってきます。
ก็จะเป็นมูสเหมือนกันครับ มีหิมะตกแล้วครับละอองหิมะตกแล้ว
この彼氏は今年頑張ってるから彼女ゲットしています。
เพราะมันอยู่บนภูเขา เห็นชัดเจนเลยด้วยตาของผม โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่จุดช้างครับแต่น่าเสียดาย
さあ、ここでバスは止まります。
คือเขาก็มีให้เราป้อน
ゾウさん来ましたら人参をお願いします。
โอเค ทางนี้ทางนี้
回ってきますので、ゾウさん来るまでお待ちください。
โอเค
ただ、ゾウさんも外までご飯出さないとなかなか気づかないことがありますので、ご注意ください。
ช้าง เอาชิ้นใหญ่สุดนี่ก่อนเลย
このゾウさんたちがアジアゾウになります。
นี่อ่ะ ดักอย่างนี้เลยจะมาไม่มา
になっています。
โอ้โห อ๋อใช่ช้างเขากินไปแล้วมันไม่ใช่ว่าเอาใส่ปากนะครับมันจะเป็นงวงของเขา ที่ตักเข้าไป เราอยู่ประเทศไทยเรารู้ดีใช่ไหมนั่นแหละ ตอนนี้หิมะตกหนักแล้วครับผมด้านนอก
ご飯ないなって。あ、お母さんもしてくれました。
พออากาศหนาวหิมะตกมันก็แอบไปอยู่ด้านในแต่มันก็บายบายอยู่ครับอันนี้ก็เป็นยีราฟครับคู่รักยีราฟอยู่ด้านใน
多分息子だけやってくれた。こちらから見て今息しています。
อันนั้นก็คือเสือสีขาวครับ
整えて。
มันเท่มากเลยมันอยู่ตัวเดียวอ๋อด้านบนก็มีอีกอันหนึ่งสีน้ำตาล จุดที่เราอยู่ซาฟารีเนี่ยมันอยู่บนภูเขานะซึ่งภูเขาเวลาหิมะตกมันจะตกบนภูเขาก่อน
動きません。威嚇にも動じませんからもう逃げたいと思います。ちょっとムーンちゃんがタイヤ噛みつく常習犯なんで。
แล้วลมอากาศหนาวตะเกียบมันหนาวมาก
ちょっとタイヤ噛むただもう
ลมมันมาจากด้านล่างนี้เพื่อนๆเห็นปะ แล้วมันเข้ามาแล้วจนเท้าของผมเนี่ยดูดิ
少しちょっとじっと見ていたからちょっとイラついた。
โอ้โห
じゃあ走らなくなる。
ตรงนี้ก็เป็นลูกเสือครับ เพื่อนเห็นไหม
そうならないようチーターのご飯を毎日チーターが量を測ってあげています。
โคตรน่ารักเลย มันกำลังอยู่ในกองใบไม้เพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวเพื่อนๆดูดิหิมะตกใช่ปะ
全力で走るメートル前。本気で走ってる時はほぼ飛びながら走ってからシマウマに噛みついたのもおそらく
อันนี้ก็เป็นม้าลายคือสิ่งที่ผมตกใจคือทำไมมันมันไม่ทะเลาะกันเลยเหรอสัตว์แต่ละประเภทอะครับ
見た目は可愛いですけど、とても
เพื่อนๆเห็นอูฐด้านหน้านั้นปะ
あれがリーダーというのがわかり
นั่นน่ะกองอูฐด้านหน้านั่นน่ะพอมันรู้ว่ารถบัสกำลังมานะพวกมันน่ะจากหลับอยู่อะยิบยืนรอริมถนนเลยอะเดินมารอริมถนนเลย
ます。そして前の方でラクダのラクダがバスの存在気づいたみたいですね。準備開始しました。まあ、今からラクダたちに餌をあげたいと思います。
มันก็ถึงเวลาอีกครั้งหนึ่งที่เราต้องไปให้อาหาร
で、喧嘩するときラクダたち唾飛ばしてきますので、餌あげるとき。
มันคืออูฐคาเมล ภาษาอาหรับจามัล
はい、じゃあそれではバス止まります。じゃあラクダさんたちが戻ってきましたら緑の粒をお願いします。ご飯食べる力意外と強いですのでご注意ください。
โอ้โห เพื่อนๆดูปากอูฐดิน้ำลายมันเยอะมากเลยนะเออ
拳使った油がラクダです。
ทะเลาะกันอีกดูน้ำลายมันโคตรเยอะเลย ดูเนี่ย อี เออให้อีกน่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย เพราะรู้สึกสัตว์ทุกชนิดในรูปเราให้หมดแล้วโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ
さあ、こちら終点でバスは止まります。どうもありがとうございました。こちらでバスは止まります。
ก็ เราต้องเก็บครับ นี่เห็นทุกคนคนอื่นเก็บเราก็ต้องเก็บด้วยเขาให้เก็บด้านใต้นั้น ถึงละด้านนอกคือแบบหิมะตกหนักมากเดี๋ยวพาไปดูไปปิดคลิปที่หิมะตกเลย อาริกาโต
はい、どうもありがとうございます。
ว้าว คือฝนหิมะตกหนักมากตอนนี้ทุกคน คือแบบโอ้โห โอเคครับคลิปนี้เป็นไงบ้างจะบอกว่ามันเป็นหนึ่งในคลิปที่มีความสุขมากๆเนื่องจากผมเป็นคนชอบสัตว์แล้วแต่มันไปเปิดประสบการณ์ใหม่ของผมเลยและยังมีหิมะตกแบบนี้อีกคือแบบโอ้โห มาคิวชูอย่าลืมมาโอเคสวนสัตว์ซาฟารีแห่งนี้นะครับ โห หิมะตกหนักมาก ผมว่าเพื่อนๆเห็นใช่ไหมดูตัวผมดิ คือแบบโคตรมีความสุขอะเปิดประสบการณ์ใหม่ที่ผมชอบสุดคือการป้อนไก่ให้กับไก่ให้กับเสือ โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวผมต้องขึ้นรถบัสกลับแล้วครับ เนื่องจากบัสของเราตอนนี้ประมาณเวลาบ่ายสองแต่บัสที่จะมากลับตัวเมืองมันบ่ายสองห้าสิบสามครับ ผมก็เลยกะว่า จะซื้อน้ำกล้วยร้อนๆกินนะ ปูม มันกำลังจัดเวลาให้สามสองหนึ่งคือหิมะด้านนอกตกหนักมากเพื่อนๆเห็นไหม โอ้โห อืม น้ำนมกล้วยหอม ร้อนๆในขณะหิมะตก